สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง N Sai-mai ครับ วันนี้เรามาดู 7 อันดับไม้ด่างที่มีคนอยากซื้อ และอยากหาเป็นเจ้าของครับในปี 2565 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาดูอันดับที่ 7 ก่อนครับ กวักมรกตครับ ไม่ว่าจะเป็นฝักมรกตเขียวด่างหรือดำด่าง ไม้ตัวนี้สามารถเลี้ยงดูแลได้ง่ายครับ อยู่ในอาคารค่อนข้างสวยครับ อันดับต่อไปเป็นอันดับที่ 6 ครับ Pink Princess ครับ ต้นไม้ตัวนี้ก็เป็นต้นไม้ที่สาวๆมักหลงไหลอยากถ่ายรูปด้วย ซึ่งมีความสดใสอ่อนหวานจึงเป็นที่ต้องการของเหล่าบรรดาสาวๆครับ สีชมพูทำให้สาวๆหลงไหลและติดตาม มาดูอันดับต่อไปครับ อันดับที่ 5 ครับ บอนหูช้างด่างครับ ไม่ว่าจะเป็นด่างเหลืองหรือด่างขาว ก็ยังมีคนต้องการไม่ว่าทั้งชายและหญิง สามารถไปประดับในสวนหย่อมหรือรีสอร์ทค่อนข้างสวยครับ เนื่องจากมีขนาดใหญ่ เป็นที่ต้องการของเหล่าบรรดารีสอร์ท อันดับต่อไปครับ เหมาะในอาคารบ้านเรือนมากครับ ตัวนี้เงินไหลมาด่างเหลืองและด่างขาวครับ ติดอันดับที่ 4 ครับ เป็นต้นไม้ที่ราคาไม่แพงและขยายพันธุ์ง่ายครับ ปลูกในอาคารบ้านเรือนสบายครับ อันนี้ มาดูอันดับต่อไปครับ ซึ่งเซอร์ไพรส์มากครับ อันนี้คือยางอินเดียด่างครับ เป็นที่ต้องการของคนทั่วไปครับ เอามาประดับร้านอาหารได้ครับตัวนี้ coffee shop คาเฟ่ร้านกาแฟ ต่างชอบครับ ยางอินเดีย อันดับต่อไปครับ อันดับที่ 2 ครับ มอนสเตล่าด่าง มอนสเตล่านี่ติดทุกอันดับหลายๆ week หลายๆ ปีนะครับ ก็เป็นต้นไม้ rare item ที่อยู่ในใจของบุคคลทั่วไปในไม้ด่างนะครับ มาดูอันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 1 อันดับที่ 1 คือ กล้วยด่างครับ ก็เป็นที่ต้องการมานานแล้วครับตัวนี้ แล้วติดกระแสเทรนเนื่องจากราคาจับต้องได้นะครับ ชาวเกษตรกรก็ยังต้องการด้วยอีกนะครับ เป็นไม้ด่างที่อยู่อันดับที่ 1 ครับ แล้วก็มีแถมนิดนึงครับ ไม้อยู่ในกระแสครับ ตอนนี้ช่วงนี้ไม้ในกระแสคือไม้อะไรครับ ไม้ในกระแสคือไม้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ มาอันดับต้นๆเลยครับ เพราะช่วงนี้มีคนเรียกหาติดตามค่อนข้างมากครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว ขอบคุณข้อมูลจาก True News เว็บสนุก Daily News นะครับ ข้อมูลดีๆเหล่านี้ฝากกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ